เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเงยหน้าอยู่แป๊บ
แล้วถือผัวแม่
เราต้องดูว่ามันเดินไปไหนกันนะ
นี่มันออกไปทางร้านร้านร้าน
ร้านเรืองชัยอ่าเขียงหมูซอยเขียงหมูอะ
ไม่รู้เลยว่า
มันทำตัวเหมือนปกติไง แล้วนี่กว่าเขาจะรู้ตัวก็โดนล้วงไปแล้ว
นานไปหน่อย
เออ ตอนโดนล้วงตอนบ่ายโมงครึ่ง
มาทำอะไรรอบ
มาซื้อของจ้ะเอาหมดเหมาหมดเลย
อ๋อกลับมาอีกรอบอีกบอกว่าเอาหมด
เอาหมดจ้ะ
นั่น
นั่นแหละอ้อมไปข้างหลังเพราะกระเป๋าพี่เขาไว้อยู่ข้างหลังแล้ว
จ้ะ
มันก็อ้อมไปข้างหลังแต่ไม่มีจังหวะ
นี่ลุงเนี่ย ลุงเนี่ย
น่ะ
เปล่า
นั่นนั่นนั่น
เอาถุงอีกแล้ว
หยิบถุง
หยิบถุงอีกแล้ว
ยังไม่พอ
พี่ว่า
หยิบถุงมาอีกแล้ว
เห็นป่ะพยายามจะเดินอ้อมไปที่กระเป๋าตังค์
มองมอง มองแล้วมอง
เนี่ยล้วงแล้ว นี่ไงถุงบังอ่ะล้วงแล้ว
มองอีกรอบ
แล้ว
ล้วงสามรอบแล้วเนี่ยรอบนี้รอบที่สามนะ
รอบนึงด้วย
นะ ได้ไปแล้ว
น่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ
ได้ไปแล้วลุงล้วงสามรอบเนี่ยรอบนี้รอบที่สามนี่
กลับมาล้วงอีกรอบ
ฮะ
เนี่ย
เนี่ยรอบที่สาม
อันนี้ชัดเลยเนี่ย
มาแล้วเอาของไหม
เอาตังค์ใส่
เนี่ยตังใส่กระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวย้อนให้ดู เอาเลย เดินไปหยิบถุง
เนี่ยกำลังล้วง ล้วงแล้ว เอาถุงบังปิดเอาไว้
แล้วตอนนี้มองเลย
ตอนตอนนี้ได้ตังค์แล้วนี่ได้ตังค์แล้วเอาตังค์ซ่อนใต้ถุง เนี่ย
เอาตังค์ใส่เป๋า
ตังค์อยู่มือซ้าย
นี่มันคาใจอะว่าแบบเอาไม่หมด
เนี่ยเอาตังค์เก็บ
อืม
แต่ว่า ชัดเจน
เหมือนคาใจว่าแบบว่า
เห็นหน้ามันไหมเห็นหน้า
เนี่ย เก็บตังค์ใส่กระเป๋าแล้ว
เหมือนคาใจเอาไม่หมดแบบว่าหยิบไม่หมดกลับมาอีก
เนี่ยทำทีสั่งของว่าก็จะกลับมาเอาของไงแต่ไม่ได้เอาไป เออ
เอานะเขาบอกเดี๋ยวมาเอานะ
เนี่ย เนี่ย
ดึกดึกดึกวิ่ง
ไปแล้ววิ่งเลย แสดงว่าที่มากันสามคนอ่ะรู้ เนี่ย เอาถุงบังมือเอาไว้ แล้วก็เอามือล้วง แล้วไงหยิบตังค์ไงหยิบตังค์มาแล้ว หยิบตังค์เอาไปแล้ว นะแล้วก็ใส่กระเป๋าหลัง นะ
ใช่
ใส่นะ
เน็บไปแล้ว
เหน็บไปแล้ว
ไม่น่ารีบประกาศเลย
อืม กลับไปยังก็ไม่รู้
แสบเด็กเลย
ต้องดูว่ามันอยู่ไหน
เดินไปทางไหนวะ
ตอนนี้ก็สั่งของเพิ่ม
แต่เอาหมดเลยเหมาหมดเลย หนูก็เตรียมรอหนูปวดท้องจนหนูไม่ไหว
เดี๋ยวดูว่าเดินไป
เนี่ยตอนนั้นเขาก็
ขอให้สำล้อไปส่งปะ
จ้ะ
เขาให้สำล้อคันนี้ไปส่ง
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
ของอยู่ที่ร้าน
ร้องอยู่เลย
เอาแล้วตอนนั้นเขาจอดรออะไรตอนนัดเนี่ย
เดี๋ยวเราดูว่ามันเดินไปไหน
ป่านนี้มันยังอยู่ไหม
เอาหมดเลยนี่หว่า
เอาหมดเลยจ้ะ
เราทำทีมาสั่งของเยอะ
จ้ะ
แล้วก็ไป
หมดเลย
ๆไงหยิบถุงอย่างเงี้ย อ่ะล้วงอีกป่ะล้วงอีกแล้ว ใช่ไหม
เขามาก่อน
เนี่ยเอาถุงบังเอาไว้นั่น
หนูก็ไม่ได้เอะใจหนูไม่ได้คิด
ล้วงล้วงสองรอบเลยเหรอ
เอาไปหมดเลยห้าพัน
เฮ้ยน่าจะสองรอบ
สองรอบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเอาถุงบังอยู่
เก็บอะ
เออ
เก็บตังค์เนี่ย
นะเก็บตังค์เนี่ย ถ้าคนสั่งของซื้อของอะต้องควักตังค์ออกมาใช่ป่ะ ไม่ต้องดูว่ามาจากไหน รถจอดตรงไหน
ไปละ มือ
อืม
เดินออกหลังซอยร้านเบียร์
นี่ไงสามคน
เนี่ยตามคนเนี้ย
ก็ลูกค้ามาซื้อของนี่ให้ช่างนี่นี่เอาหมดเลยหนูก็นั่นเขาแล้วก็เขาก็พยายามเข้ามาแล้วเขาก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยหนูก็แปลกใจแต่ก็ไม่ได้เอะใจเขาถุงพลาสติกมาแล้วเขาก็ กระเป๋าหนูเนี้ยเขาก็พยายามเดินวนไปวนมาพอได้เงินแล้วดูจากกล้องพอได้เงินเสร็จแล้วเขาเอาถุงพลาสติกเนี่ยบังบังเงินแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าข้างหลังรวมทั้งหมดสามครั้ง
เสียเงินมาเท่าไหร่
ห้าพันค่ะแรกมีจะมีมาสามคนมีผู้หญิงแล้วมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงกลางคนคนหนึ่งแล้ววัยรุ่นนะที่คนล้วงเงินหนูไป เสร็จแล้วเขาจะทำงานเป็น tag team พอได้เงินแล้วอ่ะเขาใหญ่เขาจอดอยู่ที่หลังหลังจอดแดงเขาก็จะไปรวมตัวที่นั่นแล้วออกไปทะเบียนรถสิงห์บุรีค่ะ
ของเขาเหมาทั้งหมดเลย
ที่นู่นจ้ะ
แล้วตรงไหนมาบอกรถ
ที่กองอำนวยการ
ไม่อยู่หรอก
ในตลาดนี้แล้ว ระวัง
พวกนี้มาเป็นแก๊ง
แรกทะเบียนรถไม่เห็น
แก๊งพี่จันไอ้พวกนี้มันจะ
เนี่ยเหมาทั้งหมดเลยเนี่ยก็จับจับใส่ถุงให้แล้วเขาหยิบถุงหนูหนูก็ไม่รู้เขาหยิบ
เบี่ยงเบนความสนใจมาหลายคน
กล้องแล้วกล้องแล้วสถานีแล้วก็ทะเบียนรถก็เรียกทีมกันสามคน ทำงานเป็นขบวนเป็นขบวนบอกว่าแล้วเขาไปถือถุงพลาสติกก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยิบกระเป๋าตังค์ เหลือไว้หนูพันหนึ่ง
อะไรหายบ้างอ่ะ
ห้าพันค่ะ เอาเงินสดแต่ในกระเป๋าเล็กไม่ได้ไปหมื่นกว่าบาทไม่ได้ไปได้แต่อันนี้ให้ไปสามคนค่ะ มีมีมอเตอร์ไซค์มารับไปรับผู้หญิงคนนี้กลับไป แล้วก็ตอนนี้ก็ไปรวมตัวกันที่ร้านสอนแดงข้างหลังที่จอดรถร้านสอนแดงเป็นปิกอัพของสิงห์บุรีค่ะทะเบียนรถหนูหนูหนูจำไม่ได้
ห้าพันมากันสามคน
จ้ะ
กล้องค่อยมาคอดูได้
ได้ได้แล้วพี่ไปแจ้งความก่อนเลย
ไป บอกให้กลับมาเอาด้วย บอกให้มาเอาด้วย แจ้งความก่อนแล้วก็เดี๋ยวร้อยเวรเขาจะ เดี๋ยวสืบเขาจะมานั่นเอง เขามาเอาของไปด้วย